กระดิ่ง Ciao.
สวัสดีค่ะ Ciao amici, sono Sukanya, sono thailandese. Adesso io in Italia, Arco Riva del Garda. จ้าพี่น้อง มื้อนี้ Sukanya บ่ได้เข้าครัวนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ Sukanya พอดี Sukanya สิปั่นจักรยานไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ้าพี่น้อง Sukanya ก็เจอว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงนะจ้า Sukanya ก็เจอน้ำแก่งน้ำหลากนะจ้าพี่น้อง Sukanya ก็เลยเก็บภาพเก็บบรรยากาศ ความน่าสะพรึงกลัว บวกกับความสวยงามของสองข้างทาง สองข้างทางแม่น้ำนะจ๊ะพี่น้อง อากาศก็ดีจ้า หลังฝนตกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ดูสิ วันนี้อยู่ Sukanya ก็เก็บภาพ Sukanya เก็บภาพที่ Sukanya อยู่ คัตเตลโล <laughs> สวยงามไหมคะ ถึงน้ำสิแฮงเป็นตาย้าน แต่ว่าก็อยากเก็บภาพไว้นะจ๊ะพี่น้อง สวยงามค่ะ จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ระวังจ้าพี่น้อง คืนนี้ฝนตกแฮงคักนะจ้าพี่น้อง Sukanya ก็ว่าตื่นมาอากาศดีมากเลย ฝนตก เพราะเมื่อวานนี้ร้อนนะจ๊ะเนาะ พอตื่นเช้ามา อากาศดีคักซั่นจ้ะพี่น้อง มาถ่ายรูปหน้าระเบียงบ้าน Sukanya นะจ๊ะเนาะ บัดนี้ Sukanya ก็เลยสิมาซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะพี่น้อง ละเบิ่ง ตกแฮงบ่แฮงบ่ได้ออกมาเบิ่งนะจ๊ะเนาะ นอน <laughs> ระวังด้วยจ้ะพี่น้อง บัดนี้นี่ น้ำแก่ง น้ำแก่ง พุ้นน่ะ เศษไม้เศษไหลพัดมาเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำจากภูเขาไหลลงนะจ๊ะพี่น้อง ดูสิน่ะ แค่คืนเดียว แค่บ่กี่ชั่วโมงจ้ะพี่น้อง จ้า บ่แม่นให้เบิ่งแต่ความน่าย้านดอกจ้าพี่น้อง Sukanya จะพาพี่น้องเบิ่งความสวยงามหลังฝนตกนำนะจ้าพี่น้อง มีความน่ากลัวแล้วก็ต้องมีความสวยงาม บริเวณรอบๆ ของเมืองอาโคริวาเดนกาลดา ท้องฟ้าก็สวยงาม มีเมฆสวยงามนะคะ ดูสินะ น้ำมันไหลลงจากหั้นนำนะจ๊ะ ไหลลงจากภูเขาไหลลงมานี่นะจ๊ะ สดชื่นค่ะ ดูสินะเมฆ มื้อนี้ก็อากาศดียอดเยี่ยมเลยจ้าพี่น้อง sukanya ว่านักท่องเที่ยวก็น่าสิหลายจ้าพี่น้องมื้อนี้เนาะ sukanya สิพาเบิ่งใกล้ๆ วันนี้ sukanya สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งแม่น้ำนี่เนาะจ้า ดูสิอากาศสดชื่นมากเลย รวมทั้งเก็บบรรยากาศใกล้ๆนี้ด้วยนะจ๊ะพี่น้อง นี่ใกล้ๆลำธารเขาก็สิมีเก้าอี้จ้ะพี่น้อง เก้าอี้สำหรับคนนั่งพักนะจ๊ะ ปั่นจักรยานมาปั่นนั่งกินข้าว นี่ก็ต้นบักทับทิมนะจ๊ะพี่น้อง ดูเบิ่งดอกยี่โถ ยาวฟืบเลยค่ะ มีหลากหลายชนิด หลากหลายสี หลากหลาย มีทั้งชั้นเดียว ทั้งสองชั้น สามชั้นนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ให้คนนั่งพักผ่อนนะจ๊ะ แล้วก็มีต้นน้ำมันมะกอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถนนปั่นจักรยานนี่มันก็สิรอบเมืองจ้ะ คนเขาก็สิแล่นออกกำลังกายทั้งอ่ะ เจ้า ดอกไม้จ้ะ ดอกยี่โถ โอ้ย พุ้นน่ะ จักว่าอะอีหยังเนาะ ลอยไปพุ้นดำ นี่ก็ต้นสนน้อย วันนี้ sukanya พาเลาะนะจ๊ะพี่น้อง ดู <laughs> นักท่องเที่ยวหรือว่าคนเขาก็ให้ความสนใจ ให้ความสนใจกับน้ำแก่งน้ำหลากนะจ๊ะพี่น้อง สวยงามจ้ะ sukanya ก็อากาศดีจ้ะ มื้อนี้ยังบ่ทันฮ้อนจ้ะ แต่ก็แดดก็เริ่มออกแล้วจ้ะ ขณะนี้เวลา 10 โมงเช้านะคะ sukanya ตื่น จะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ วันนี้ sukanya ก็ปั่นจักรยานมา พุ้นน่ะ โอ้ย จักว่ามันพัดไม้พัดไหลนะจ๊ะ ปีหนึ่งก็สิ อันนี้หลายกว่างวดที่แล้วอีกนะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วอยู่แค่มื้อเดียวก็ยุบดอก มื้อนี้หลายคักกว่างวดที่แล้วอีกนะจ้าพี่น้อง มันก็สิเป็นร่างไอ้เศษไม้เศษไหลแล้วนะจ้าพี่น้อง พัดไป พัดไปทำความสะอาดคลองนะจ้าพี่น้อง สวยงามมากค่ะ เต้นโล <laughs> สวยงามไหมคะ ถึงน้ำสิแห้งเป็นตาย้าน แต่ว่าก็อยากเก็บภาพไว้นะจ๊ะพี่น้อง สวยงามค่ะ จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามเบิ่ง Sukanya ตั้งแต่ต้นจนจบนะจ้า จ้า มื้อนี้ก็แค่นี้นะจ้า สวัสดีจ้า Ciao, ciao, ciao.